สวัสดีค่ะนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วแต่ก็อืมไหนว่าเรื่องที่แบบรอมันนะก็ต้องทำ ก็คือ recap หลังจากดูจบแล้วที่ดูจบมาสองวันแล้วแหละแต่เพิ่งแบบ <laughs> ไปอยู่กับเขาก็เรื่องอินความรักไง <laughs> หลังตัดไว้ก่อน <laughs> อะแต่อืมพอมันก็เออไหนๆก็ชอบเรื่องนี้มากๆแล้วก็ต้องมารีวิว recap สิวะเรื่อง recap อ่ะรีวิวเลยว่า เป็นหนังที่ อืม คาดหวังมากๆ เพราะดูอินมากไง แต่พอแบบดูเต็มๆปุ๊บ ก็ผิดหวังนิดนิดหนึ่งตรงทะเลาะกันเพราะเรื่องผู้ชาย มัน แต่ก็เข้าใจยุคด้วยความยุคสมัยนั้นหรือเปล่าเลยก็เลยแบบเป็นประมาณนี้มั้ง เขาบอกอยู่ว่า วาย ทู เค หงุดหงิดนิดหน่อยแต่ก็เข้าใจ แต่ก็แบบเออฉากอื่นก็ดีมากๆ เริ่มต้นมาด้วยแบบวัยโรงเรียนมัธยมแล้วแบบมาเจอหมากอุ้ยอย่าว่า spoil นะมี spoil นะคะมาเจอหมากปุ๊บชื่อว่าอะไรหลังนะเออชื่อว่าหลังแล้วคนที่มาด้วยเขาคนที่มาดูด้วยก็ชื่อว่าหลังมันเป็นชื่อแบบเรียกกันในโรงเรียนเออแต่ชื่อจริงเขาชื่อหมากหมากฝรั่งเหรอเออนั่นแหละก็แบบเจอกันที่โรงเรียนก็มีก็น่ารักมากมีโคตรมีเสน่ห์หล่อมากยูก็แบบน่ารักทีดาดีดิ้งดีดิ้งดีดิ้ง <laughs> หมาก็หล่อเอาใจหนูไปเลยพี่ ดูไปเขินไปนะ ที่แบบแบบดราม่าก็ดราม่าสุดจริง นี่ร้องไห้แต่ควรจะเป็นอันเขาที่มาดูด้วยอ่ะ <laughs> หงุดหงิด เรื่องแบบเข้าใจมันดราม่าก็แบบอีดอกทะเลาะกันทำไมเว้ยทะเลาะกันเพราะเรื่องผู้ชายที่นะเพราะเขาเป็นชายแท้เขาก็แบบในมุมของเขาไงนี่ก็มุมของกระเทยก็เลยแบบแตกต่างกันไปนะคะ แล้วตรงโรแมนติกนี่แหละตรงฉากโรแมนติกนะโอ้ยชอบมากทั้งของยูและทั้งของมีเลยและเสน่ห์หมากมีเสน่ห์มากมีแบบเอ้ยมีแบบมีชิบหายอีเอาถ้าคุณได้มาดูด้วยกูแบบไม่มีตัวตนไปเลยเพราะหลงหมากมากในหนังอ่ะแต่ก็ต้องหลงคนข้างๆด้วยเพราะชอบเออหมากโคตรหล่อโคตรมีเสน่ห์แล้วฉากจีบกันก็เลยหรือเป็นฉากแบบต่างๆนานาจากฉากชีวิตฉากมาอ่าชมรมพิณมาอะไรกันที่พิณแล้วแบบให้แบบอยากเล่นพิณเลยแล้วแบบเด็กน้อยดีดพิณก็น่ารักมากเล่นจีบอยู่อะคำตลกมากแล้วก็แบบมันยุคสมัยนั้นแล้วแบบมันไม่มีโทรศัพท์เหมือนยุคตอนนี้อะมันแบบมันคิดถึงมันแบบที่ต้องเด็กน้อยมาจีบรุ่นพี่ดีดกีตาร์ <laughs> แต่จริงแล้วหมาเขาห่วงแหละเออ เด็กน้อยก็แซวเล่นแต่เด็กน้อยน่ารักมากก็แบบเป็นเด็กที่อุ้ยดีดกีตาร์จีบเอ้ยดีดพิณจีบจีบอะ <laughs> กีตาร์ประสานมีการสอนพิณกันก็น่ารักจ้องตากันบ้างแปดวิอ่ะหนึ่งสอง เขาบอกถ้าชอบใครให้ต้องจากกันแปดวิใช่ปะเออในหนัง โอ้แปดวิไม่นานเกินไปอ่ะนานจริงนี่ยังไม่กล้าจ้องเขาเกินสองวิเลยหนึ่งหนึ่งสองปุ๊บแล้ว เอ้ยเอาอ่ะลองเรื่องแล้วเขาเรื่องหนังกว่า นั่นแหละ โรแมนติกก็แบบน่ารัก comedy ตลกก็ตลกจริงๆแต่ไม่ตลกหนักมากเพราะมันก็เป็นรวมๆไงมันรวมๆเพราะถ้าตลกโดดกันไปก็จะเป็นซีรีส์เออมันก็จะเป็นหนัง comedy ไงแต่นี่มันเป็นแบบ รวมๆเป็นทั้งชีวิตทั้งความรักดราม่าเออดราม่าก็ดราม่าจริงขัดใจฉากทะเลาะนิดเดียวเลยดราม่าดราม่าให้เต็มสิบให้ เจ็ดจุดห้า โรแมนติกให้สิบ comedy ให้เก้าอ่ะรวมๆรวมๆจากเรื่องนี้ให้เก้าเลยหักหนึ่งคะแนนเพราะฉากทะเลาะกัน อ่าเพราะเรื่องผู้ชายแค่นี้จริงๆแต่รวมๆสนุกมาก สนุกที่ได้ไปดูกับเขาด้วย จ้ะ สนุกมากจริงๆนะครับทุกคนฝากไปดูด้วย เป็นแบบซีรีส์เออเป็นหนังที่ดีๆมากๆเรื่องหนึ่งจริง สนุกว่ะ จะไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมีต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตจะพบใครคนไหนแต่ช่วงนั้นจะมีเธออยู่เสมอในหัวใจจะเก็บไว้ เก็บใจไว้ให้เธอเธอเท่านั้นนะอาหลังและฝากนะเออเนี่ยก็แบบ ขอบคุณอาหลังจริงๆที่ชวนเราไปดู ทำให้เราได้เปิดโลกได้ไปเล่นกับเขาได้แบบเขาพาไปเล่นอะไรแบบที่ผู้ชายเขาเล่นกันนะแล้วก็แบบ โอ้ my god มึงอยากมีเพื่อนผู้ชายเยอะๆเลยมีแฟนด้วยกัน <laughs> แบบมันดีมันได้ไปเล่นกับเขาได้แบบได้รู้สังคมเขาได้ มันก็มีความสุขไปอีกแบบคือแบบเปิดโลก อยากเป็นแฟนเขาเลยอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ไม่สนุกหลายๆอย่างเลยได้ สนุกมากอยากไปเที่ยวหลายๆรอบเลยแต่คงเป็นรอบสุดท้ายคือสุดท้ายแล้วแต่ก็ดีมากๆแล้วก็ได้รูปด้วย ได้ถ่ายรูปกับเขาก็ดีแล้วค่ะ ความทรงจำดีๆของ Puppy Love รัก Puppy Love นะครับเป็นรักที่รักเขาข้างเดียวแต่ก็ สนุกดีขอบคุณมากๆที่เขายอมมาด้วยเขาจะไม่คิดอะไรกับเรา ถึงเขาจะไม่ได้คิดอะไรกับเราก็เถอะ แต่ สนุกขอบคุณเขามากจริงๆ <sighs> เขาเป็นรักแรกที่เราแอบรักและเป็นที่เราแอบรักแอบชอบมาขนาดนี้ด้วยนะ ไม่ว่ารักต่อไปจะดียังไงนะแต่นี่คือ รักแรกอะไรกับมสาม พูดนานกันไปไหมรักเขาฝ่ายเดียวรักแรก รักรักเดียวรักแรกแล้วที่เราใช้คำว่า อ่า เตลบเพราะว่ามันเป็น การเดทของเราฝ่ายเดียว เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เดท เพราะเขาเขาไม่ได้ชอบเราไง เขาไม่ได้มีรู้สึกอะไรกับเรา รู้สึกเขาฝ่ายเดียวก็เลยเรียกว่าเดลุป เอาตัวทหารออกก็เลยเป็นเดลุปไม่ใช่เดท ประมาณนี้นะคะ เธอกับฉันกับฉัน ขอบคุณนะที่สร้างเรื่องนี้มาและขอบคุณที่ได้ไปดูกับเขา ขอบคุณจริงๆ ความทรงจำนี้จะจดจำไปตลอดกาลนะ ขอบคุณมากๆ บาย จะไม่ลืมที่ จะไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้ จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมีนะคะ เธอกับฉันกับฉันขอให้ดูเยอะๆนะทุกคนขอให้รายได้ทะลุเปี้ยงปังเปี้ยงปังมีภาคสองไปเลย เออว่า ชอบบ้านหลังมากๆนะ